คุณเฟยกับคุณนิกกี้ไม่ไหวแล้ว ขอเปลี่ยนตัว
ได้เลยอ้าวขอเสียงให้กัปตันทั้งสองคนหน่อยครับ เอาไมค์เลยไหมเอาไมค์เลยไหม ตอนนี้นี่ก็เริ่มเปลี่ยนตัวกันทั้งสองทีมนะครับ สกอร์ยังค้างมาจากในครึ่งแรกนะครับ
เอาละครับพูดมา
มา โอเค
เป็นชั่วโมงกูไม่เหนื่อยนะฮะ
เหมือนเดิมสีขาวส่งให้โฟน มา
ใค
โฟนไป
รเอางูเห่ามาปล่อยไว้แถวนี้เนี่ย
โฟนเอาไป ส่งให้โฟนส่งให้โฟน
ไปก็ได้
ยังไปต่อครับ นัดพลิกมาไม่ได้นี่โอ้โหเป็นลูก
วอร์มก็ไม่ได้วอร์มนะฮะ ลงไปก็วิ่งเลย
เปิดมาเร็วเลยนะครับป้าแป้ง
ไป
นัดเข้าขวายิงติดบล็อกครับ
ยิง
แล้วตามกันคราวนี้เอาละเอาไหมเอาไหมเฟิร์สเอาไหมเฟิร์สยังไม่เอาหักกลับมา
ยิงเลย แทงด้วยอาจารย์
ไม่เป่าครับไม่เป่าครับ
อาจารย์ไม่แพ้นะ
ไปแล้วพลิก แล้วคราวนี้จะพลิกมาไม่ได้
ไว้
เพื่อนให้ตรงนี้นี่เพื่อนตามไม่ทันนะครับ
พี่กี้รู้สึกว่าเราควรจะกลับมาออกกำลังกายกันไหมฮะ
มึงพูดเลยนะ
อันนี้แกล้งเหนื่อยใช่ไหมเป็นมุก
เหนื่อยจริงพี่เหนื่อยจริง
ให้ขวามาตรงนี้ไม่ได้นะครับ
คือจิตใจมันได้นะเมื่อกี้แต่ว่าสังขารมันไม่ไหวนะ
ไม่ไหว เก่งมาก
น้องๆเก่งไหม ไปตามไม่ทันเลยนะ
แต่เมื่อกี้คุณได้ยิงไปทีนึงนี่
ได้โอกาสทำประตูพอดีครับแต่ว่าไม่ได้นะ ขาตาย
อีกกี่นาทีครับพี่อีกกี่นาที
ตอนนี้เนี่ยเหลืออีก20ครับ
แต่ถ้าเสมอก็ถึงดวลลูกโทษกันนะพี่
ครับผม โอ้โห โอ้โหปรับแผนกันยกใหญ่ครับเล่นแล้วนะครับเล่นแล้วนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ Win Metawin ลงไปแล้วนะครับ ทีมสีดำนะครับมิกได้พักแล้วนะครับแต่โฟร์ก็ยังไม่ได้พักครับ
เอาละฮะ
ได้ปั๊มมาอยู่ตรงนี้โอ้โห
สีโอ้โหชุลมุนกันน่าดู
สวย
ฮะพี่ นานี้
มานี่
นานี้
ส่งให้
นานี้
โอ้โห
วินเมทาวิน
ไป ใครได้บอลอยู่ไหนนี่
นานี้
ไหนนี่ส่งมาสวยโฟร์สวยโฟร์ ไปไกลบอลไป บูม บูมได้บอล
โอ้
ได้บอลอยู่ บูมได้บอลอยู่ ไป
ลงเรียนตอนนี้ใส่
นานี้ เย็นสอง
ทีมโอ้โหลงมาแล้วจี๊ดมากเลยฮะงานนี้07เนี่ยฮะ
นนนท์ยังไม่โดนบอลเลยมั้งครึ่งหลัง
ยังครับ
โดนบอลยัง
ยังครับถือว่ากองหลังนี่ทำงานได้ยอดเยี่ยม
คือเขาเปลี่ยนเอาโตมายืนอยู่คนสุดท้ายนี่เอาอยู่หมดเลยครับ
โอ้ โหไม่เข้า
โอ้
ได้บุกต่อนะครับสีขาวบุกต่อครับ
corner นะครับ สีขาวได้ corner
ครับผม
ถ้าเสมอกันมีโดนลูกโทษใช่ไหมครับพี่
โดนลูกโทษครับ
ใช่แล้วครับดังนั้นเนี่ยอย่างแรกต้องตีเสมอให้ได้ก่อนนะครับ
โอเคนนนท์ถ้าเสมอกันโดนลูกโทษนะ
17 นาทีสุดท้ายนะฮะ โอ้โหยังเหนื่อยอยู่เลยพี่นิกกี้
เหนื่อยมาก
เฮ้ย
เราเล่นกันครึ่งละ 30เอาให้หอบไปข้าง
ได้ครับพี่
ไม่ไหวนะเมื่อกี้เราลงไปกี่นาทีครับพี่นิก5 นาทีใช่ไหม
หอบกันอยู่สองคนนะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
สุดยอดนะน้องๆสุดยอดจริงๆต้องทุบให้ไป
ผมไม่เห็น ครับกลับมาตรงนี้โอ้โหสกัดได้แล้ว
ไป สวนกลับ ยังไงดี ยังไงดี มา โอเค วินเก่งมาก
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 คือมิกออกแล้ว
วินเข้า
พี่ชายเข้ามาแทน
แต่วินเพิ่งลงไป1 นาทีได้บอลเยอะกว่ากูอีก
ใช่ใช่
ลงไปแป๊บเดียวได้บอลเยอะกว่า
เขาวิ่งตามไง
อันนี้เน้นคุมพื้นที่
เราเน้นการแบบว่าคุมแบบโซนคุมโซน
ลงไปเป็นจิตวิญญาณพอคอยสับน้องๆ
ใช่ครับ ยืนตำแหน่งไว้ให้เขารู้ว่าเรามีอยู่ตรงนั้น
นนท์พลพัฒน์ครับ นนท์เปิดมาวินเมธาวินโอ้โห
โอ้โห
โอ้วินเมธาวินนะครับมีบอลนะครับวินเมธาวินมองซ้ายมองขวาวินลงเดินวินมาได้
เหนียวมาก
เดียว F4 F4 เล่นกัน F4 เล่นกัน F4
ไปอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาสามารถเปลี่ยนมิกกี้ออกมาอีกคนได้ไหม
ฮะ
เอามิกกี้มาคู่วินเลยนะ
เอามิกกี้คู่วินเหรอมิกกี้อยู่ไหนอะ
แล้วแซมได้ไหมแซมได้ไหมโอ้โห ประตู
ไป
มาเองแล้วครับลูกนี้เพื่อนเล่นมาตรงนี้คม
มาแล้ว ไป เปิดมา
คม
กูพุ่งขึ้นมาเร็วเฮ้ยมาคุณได้
คม อีก
โอ้
กลับไปกลับไป
กลับเร็วเร็ว
กลับเร็ว
เร็ว
กลับเร็วกลับ
กลับ
เมื่อกี้เขาบอกไว้นะเขาบอกว่าเขาจะเป็นประตูอีกแค่10 นาทีนะแล้ว
นนท์ไม่ยอมครับ นนท์ไม่ยอม
ยังไงอาจารย์
ยังไงครับอาจารย์
มาเริ่มใหม่ตรงนี้นะครับ อ๋อเมื่อกี้บอลออกหลังนะครับ โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเฟิร์ส
โอ้โห
ใครทำอะไรเฟิร์ส
จาก
ใครทำอะไรเฟิร์ส
ท่าทางเนี่ยไม่โกงต้องหูแน่นอนนะ
เฟิร์สโดนอะไรฮะเฟิร์สอ๋อวินทำเหรอ ไม่เป็นไรวินน้องรักพี่
ทำไมคุณเป็นคนยุติธรรมขนาดนี้เนี่ย
ลำเอียงลำเอียง
มาโอ้ใจเย็น
ไป
อ้าว
เป็น
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
การสวนกลับของเฮ้ย
เฮ้ยมี3 คน มี3คนโอ้โหมี3คนโอ้โห
พร้อม
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
โอ้โห
ผมทุ่มเทมากเลยอ่ะ
ไม่เข้าได้ยังไง
โอ้โห
Super save ครับ
นี่มันรอบชิงแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าทำไม
ไม่เข้าได้ยังไง
ใจดู
ทุ่มเทกันขนาดนี้
ไม่
โอ้โห สุดยอดจริง MVP
อย่างนะครับอย่างนะครับ
โตนะเมื่อกี้โต
ยังไม่เริ่มนะครับยังไม่เริ่มนะครับ
คนเซฟคือใคร โตเป็นคนเซฟ
เซฟด้วยขา
แต่คนยืน act คือณนนท์
ณนนท์วิ่งออกไปยิงประตูฝั่งตรงข้าม
ไปต่อนะครับตอนนี้ทำไปเล่นไปเวลาเหลือ15
โต
นาทีเท่านั้นนะครับ
โตไป เดียว
น่าเป็นกองหลังที่
เพิร์ด
ไปแล้วโค้
โป๊ด โป๊ดไปโป๊ด
ชไปไหนโค้ชไปไหน
โอ้
รอรุมแย่งอยู่แล้วครับภู
โอ้โห
โอ้
นั่นนี่นั่นนี่ไม่เป็นไร นั่นนี่
คุณหมอคุณหมออยู่ไหนคุณหมอ
นั่นนี่
หมออยู่ไหนหมอ
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
medic medic
นั่นนี่ ที่นี่ที่ไหน
โทษเลยครับเปลี่ยนตัวครับ
นั่นนี่ออกนะ
เราชื่ออะไร
ออกไปออกไป
เราชื่ออะไร
ชื่ออะไร
นานี่ครับ
โอเค
ยังจำได้อยู่จำได้
รู้ตัวอยู่
มีหมอไหมมีหมอไหม
ลงแทนไหม
มีหมอไหมมีแพทย์สนามไหมเนี่ย
แล้วคนในนี้พกแพทย์สนามด้วยนะ มา
คิดลงมาแทนคิดลงมาแทนเพิร์ด
แต่โค้ชยังไม่ออกไปไหนอีกเหรอ
ไม่ออกครับโค้ชห้ามออกครับ
ไม่เหนื่อยด้วยนะ
เหนื่อยแต่กูไม่ให้ออก
โอ้นิกกี้คนนี้ผู้ทรงอิทธิพลมากเลย
โยนบอลมาวินเมธาวิน
วินเป็นนาวินยังไง
เรียบ
ยิงได้
เรียบ
วินยิงได้
ดู
ไปเลย
โอ้
แต่ล็อกอยู่ยังเบียดกัน
ไปยังไง ยังไง ยังไงดีโอ้โห
ฟาวครับฟาวครับฟาวครับ
นะครับ คนแย่งบอลจากวินไปคือบูมทีมเดียวกันนั่นเอง
เห็นแต่จ่าเลย
ทีมเดียวกัน
ไม่เขาเป็นการถ่ายบอล
โอเค โอเค เล่นลูกสูง
วิ่งมาส่งโยนไกลมา
เปิดมาลูกสูงโอ้โห
โอ้โห
โมงสกัดได้คิดโมงชง
โอ้
ไป
ได้ไหมได้ไหม
และนี่คือ วินนี่เหรอ
วินนี่ใช่ไหม
วินนี่ใช่
ใช่ใช่วินนี่วินนี่วินนี่
โอเควินนี่ไป ส่งมา
หก หก
หกหกหก
หก
หกหกหกโอ้โห โอ้โหหลบสวยมาก
ดิวล้มไปเลย แต่
มิกโอมิกลงมาแล้ว
มิกเข้ามาแล้ว
ตอนนี้นี่
มิกลงมาแล้ว
สีดำส่งมิกลงมาอีกหนึ่งคนนะครับ
มิกวิน
มิกวินนะครับกองหน้าคู่พี่น้องนะครับ
เฮ้ยทำไมมันเบอร์99เหมือนกันเลยวะ
มาแล้ววิน
วิน
วินส่งให้ วินส่งให้กับมิก
โอ้โห
คือ มิกเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดถึงแฟนๆตลอดเวลานะฮะ
ทำไมฮะ
เขาส่ง
ส่งตัวให้แฟน
ใช่ส่งให้แฟนๆตลอด
โอ้โห โอ้โห ลายลูกทุ่มนะครับ ลายลูกทุ่มใครได้ครับอาจารย์ทีมผมได้ โค้ชนะครับทำทุกอย่างนะครับเตะมุมก็ทำส่งก็ทำนะครับโค้ชยิงโค้ช นิดเดียว
ประตูคนเดียวมาเนี่ย
นิดเดียวเข้า
นิดเดียวจะโดนคนแล้ว
แหม่
เดียว
โอ้โหนี่โตนะฮะยังไม่ออกไปไหน
ไปโค้ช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 โอ้โหโค้ช
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้โห แล้วโดนคว้าจับเท้าเลย
โอ้น้องบอลสุดยอดเลยครับโค้ชจับเท้าเลย
เฮ้ยบูมแตะบูม
ไป
มาแบ่ง พองสกัดอยู่กับบูม
หง
ชุลมุนอยู่ตรงกลาง
ยังไงวินแยกหงมา
ไม่ได้
หง
พงหนีไม่ได้
หงส่งมาส่งมา
และออกและส่งให้
ไป
ไป
กัน
หลบสวยหลบสวย
โอ้โห ส่ง
ออกไปเร็วออกไปเร็ว
โอ้โห
จานออกนอกเส้นแล้วครับ
เฮ้ยจุดโทษ
อะไรฮะอาจารย์
ฟรีคิกฟรีคิกฟรีคิก
อาจารย์เกิดอะไรขึ้น
ฟรีคิกฟรีคิกฟรีคิก
อะไรนะ
ฟรีคิกฟรีคิก
ฟรีคิกฟรีคิก
ฟรีคิกออกนอกเส้นโอเค ออกนอกเส้นเอาไป ไหวไหมน้องไหวไหมไหวนะโอเค
ใครจะเป็นคนยิงฟรีคิกในลูกนี้ครับพี่กี้คิดว่าใครครับ
ใครจะยิงนะครับตอนนี้นะครับที่ยืนอยู่นะครับมีวินเมธาวิน
ถอยไปนะครับถอยไปนะครับไปตั้งกำแพงตรงอาจารย์นะครับ
วินเมธาวินอะไร
ไปตั้งกำแพงตรงอาจารย์นะครับ
เอา
โน่นครับ
วินไม่ยิงนะครับเสียสละให้น้องชาย
มิกจะเป็นผู้ยิงฟรีคิกลูกนี้นะ
มิกจะยิงเองหรือส่งให้พี่ชาย
หรือจริงดิวอาจจะเป็นคนยิงก็ได้นะฮะดิวแค่ล็อกหลอกอยู่
ใครจะยิง อาจจะยืนหลอกนะครับ เอาไงดี
ข้างหลังนะฮะข้างหลังระวังนะครับ
ขยับมา ซัดเลยหรือไม่
ซัดเลย
โอ้
โอ้โห ระวัง ประตูแหงประตูแหง
โอ้โห
ประตูแหงโอเคขอโทษนะครับ sorry ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เอา
อ่ะเล่นต่อครับ
ตรงนั้นมีใครเป็นไรไหมฮะโอเคนะฮะ โอเคนะครับโอเค
ไปลงเดินสวย
เอาในสนามไปต่อครับโฮม
ไปครับ มา แล้วจัดการเป็นผู้รักษาประตูอยู่นานนะผม
โฮมอยู่ทางซ้าย ภาพไปโอ้โหโตนี่
นิดเดียว
โดดเด่นมากๆกองหลังคนสุดท้ายกับผู้รักษาประตูนะครับในครึ่งหลังนี่ชัวร์จริงๆครับ พี่เฟยพี่นิกกี้ตอนนี้10 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ
เปิดนะ
10 นาทีสุดท้ายเหรอ
10 นาทีสุดท้ายครับ
ระวัง
10 นาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้ Shadow Eagle นำอยู่ใช่ไหม
3-2ยังสกอร์เท่าเดิมนะครับ3-2จากครึ่งแรกนะ หลังนี้ยังไม่มีประตูเลยนะพี่นิกกี้
ยังไม่มีประตูนันนนท์เซฟมากนันนนท์ไหวไหมนันนนท์หรือยังไง
ณนนท์บอกขอเปลี่ยนนะฮะจะลงมาเล่นเองแล้ว
จะ ลงไปยิงเองเหรอ นันนนท์เอาไง
อู
ลงไปยิงเองป่ะ
จะเป็นผู้รักษาประตูแทน
เอาไงนันนนท์ลงไปยิงเองครับลงไปยิงเองครับ เอาไงนันนนท์หรือพัก
อ้าว
เอาพัก
พักก่อนพักก่อน
ตอนนี้นะครับอ๋อวินเปลี่ยนตัวออกมาแล้วนะครับและคนที่ลงสนามแทนคือพี่อีทนะครับ พี่อีท
พี่อีลงเหรอ
พี่อีทอยู่ไหน พี่อีทจะลงไปเป็นโกเหรอ
พร้อมครับ อ๋อยังไม่พร้อมนะฮะ
อ่ะเริ่มครับ
โอเค
มีพร้อมกับลงมาอีกคนหนึ่งนะครับโอ้ยสั้นโอ้โห
เอา จ่ายสั้น
โอ๊ยโอ้โห นิดเดียว
แม่